ตารางเมตรก็สิได้ 1,400 ตารางเมตรคูณ 3แล้วคูณ 4 480แล้วครับเนาะโดยการปลูกแบงหน้าสิแบ่งเป็น2ส่วนครับผม
วันนี้นะครับเป็นการออกแบบพื้นที่ มีการจำลอง
การปลูกของผมนะครับเด้ออันนี้ทางทิศเหนือนะครับทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกทิศตะวันตกนะครับเนาะทางลมส่วนมากขันนาน้ำลมสิมาทางทิศเหนือตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็สิมาทางพีครับ มาทางพีนะครับเด้อผมสิปลูกไม้ กลางเตี้ย เลี่ยดินนะครับผมแต่สิปลูกทางพีแล้วก็สิปลูกพวกลักษณะปลูกผักสวนครัวปลูกทางพีครับเพราะว่าหน้าหนาวเขาต้องปลูกผักสวนครัวครับผมมันสิได้กินสิได้ขายนะครับสิปลูกทางพีไว้หมดครับผม แล้วก็ ถามว่าข้างหน้าทองคำข้างหน้าทองคำของผม เนื่องจากว่ามีแปลงหน้าอยู่นี่แปลงนึงนะครับผม โดยข้างหน้าทองคำของผมนี่สิบ่ค่อยมีหลุมพอเพียง แต่สิปลูกไม้กลางเตี้ยนะครับ เป็นประโยชน์ใส่สอยนะครับเนาะ อย่าให้ผมไม่กลางเตี้ยก็เพราะว่าอย่ามันงามหน้าคันผมปลูกต้นไม้ใหญ่งามหน้าครับผม นะครับเนาะ โอ้ยเมีย
ใจเย็น
นาทีเลย
เออบ่เป็นหยัง
ต่อมานะครับเด้อฝั่งขวามือทั้งสุด การปลูกต้นไม้ก็คือกันครับเฮาปลูก ไว้ขวางตะเวนก็คือว่า <coughs> ลงมาทั้งปีเนาะครับการปลูกไว้ทั้งปีมันก็สิบังทงหน้าเฮาหมดเนาะครับมันสิงามหน้าปลูกไม้ใหญ่ไว้ทั้งปีทั้งเมดทั้งทิศทางใต้ทางตะวันตกนะครับ ครับผมปลูกถูกทั้งปีครับ หลุมพอเพียงก็อยู่ทั้งปีครับหลุมพอเพียงอยู่ทั้งปีนะครับเนาะ ครับหลุมปลาผมกับมีแซนด์วิชปลาให้กินนะครับเด้อปลาผมสิว่าตายเด้อครับ ครับแซนด์วิชปลาผมมีนะครับเด้อ ต้นไม้ใหญ่ๆผมสิสังเกตนะครับ ว่าผมสิอยู่พังปีทั้งหมดประมาณ4 เมตรนะครับเนาะ4 เมตรทั้งหมดนะครับเนาะเหลือทางกสลมาบ่ย่านผู้ใดครับบ่ย่านบังผู้ใดทั้งเมตรนะครับมีทางกสลครับที่ผมดีครับ เพราะว่าที่ผมเป็นที่กำนัน
มันหูไว้ว่าที่ไผติ
ครับผม ครับ ต่อมานะครับเนี่ยการปลูกของผมนี่ ทุกอย่างนะครับ ต้องห่มด้วยแฝกมัดครับผมแล้วก็ ห่มดินเนี่ยมัดทุกอย่างครับผมทุกอย่างห่มดินเพราะว่าเขาบ่ปอกเปลือย
ไม่
บ่ปอกเปลือย
ปอกเปลือก
ไม่เปลือย ดิน ผมห่มฟางมัดทุกแบบครับฟางพี่สีห่มแหงเห็นไหมครับห่มแหงฟางพี่สีห่มเปียกสิกำแน่น้อยนึง ครับผม สานี่ผมก็สิมีเบิร์มนะครับเนาะ เบิร์มนี่สังเกตง่ายๆว่าบางคนเสียไว้ทั้งปุ่นทั้งปีแต่ผมเนี่ยสิไว้ใกล้ๆเฮียนครัวเป็นอย่างที่ครับ อีก2-3 ปีข้างหน้าต้นไม้ผมใหญ่ผมเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็สิบ่หาไปหากินต้นไม้ใหญ่ผมตายผมก็เลยไว้ใกล้ๆ ก็ไว้ทั้งพี่ครับผม
ขอบปศุสัตว์ใกล้ๆหนทาง
งัวควายผมก็สิอยู่ทั้งพี่ปศุสัตว์ผมอยู่ทั้งพี่ครับ
บ่ย้านเขาลักบ่เขาจอดกึก